เนี่ยต้องมาลุ้นว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่า
ก็ได้แต่แล้วอีฝีมือทำไปขับขี่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไปขับขี่ฮอ คนละอย่างกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนึกว่าออกตัวไม่ได้อย่าบอกนะ แม่งติดตรงนี้เหรอถามจริง เอา no ถามจริงดิ
ยิงดิยิง
ยิงแล้วมันได้เลยเหรอ
เออยิงนี่ spacebar spacebar ยิงเจาะพื้นอะเออเอา
ยิงเลยยิง
อืม
อ้าว
อะ
อ๋อโดนตัวเอง โอเคลาก่อนโชคดีทุกคน
เออเยอะ โอเคกูอยากรู้แค่นั้นแหละ
ออกได้ยังวะ
แม็กเอาไงแม็ก เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเขาออกมาได้แล้วว่ะเออตกน้ำเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติด
แม็ก
อ้าว แม่งบินเข้ายากขึ้นมาเลย โอ้ no
ก็คืออะไรเออ
เป็นอะไรที่
อะไรของมึงเนี่ยแม็ก
เป็นอะไรที่น่าอับอายมากเลย